ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ของชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะคะ เราใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยดูการโคจรย้ายของตัวดวงดาวมาเป็นคำพยากรณ์ค่ะ ก็สามารถฟังได้ทั้งความเป็นราศีและลัคนาเกิดนะคะ จะเป็นการพยากรณ์ในภาพรวมตลอดระยะเวลาทั้ง 31 วันนี้ค่ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายของดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี เริ่มต้นกันในวันที่ 2 พฤษภาคม ดาวพุธจะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ในราศีมีน ในวันที่ 4 พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน ในวันที่ 6 พฤษภาคม ดาวพุธจะโคจรกลับเข้าสู่ในราศีเมษ ในวันที่ 10 พฤษภาคม ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ ในวันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในวันที่ 19 พฤษภาคม พระเกตุจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ ในวันที่ 30 พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎค่ะ นี่ก็คือการโคจรย้ายของดาวในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ท่านอยู่ภายใต้อิทธิพลของตัวดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศี ดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศีถึง2ครั้งในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เรียกว่าดาวโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็จะส่งผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่าน เรามาเริ่มต้นกันในวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 พฤษภาคมนะคะ เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภค่ะ จากบุตรบริวารและมิตรสหายเพื่อนเก่านะคะ จะเป็นคนนำพาโชคมาให้กับเจ้าชะตา ใครอยากจะลองเสี่ยงโชคในช่วงระยะเวลานี้ก็ลองสอบถามจากเพื่อนของตัวท่านนะ กลุ่มคนเหล่านี้จะนำพาโชคมาให้ โดยเฉพาะเพื่อนที่มีวัยวุฒิมากกว่านี้แหละ ในวันที่ 2 พฤษภาคม ดาวพุธจะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ในราศีมีน เป็นภพลาภะของเจ้าชะตา แต่เป็นการโคจรถอยหลังเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ ในมุมของตัวดาวพุธจะให้ผลในเรื่องราวของตัวการเงินและโชคลาภค่ะ ก็จะมีเกิดขึ้น แต่อาจจะไม่ให้ผลแบบ 100% สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดาวพุธอยู่ในลักษณะของอ่อนแรงหรืออ่อนกำลังค่ะ ดาวพุธจะใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีมีนนะตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคม เห็นไหมคะ เพียงช่วงระยะเวลาไม่กี่วันตามลักษณะของตัวดาวพุธที่โคจรวิปริตค่ะ ในวันที่ 4 วันที่ 5 พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังค่ะ การเข้าสังคม การติดต่อการสื่อสารหรือการเจรจา อาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกัน โดยเฉพาะการสื่อสารกับบริวารลูกน้อง หรือคนภายใต้องค์กรของตัวท่าน บางท่านก็อาจจะมีบริวารซึ่งเป็นคนอายุมากกว่า ก็อาจจะมีเรื่องราวของตัวปากเสียง หรือเหตุทะเลาะเบาะแว้งได้ ให้ระมัดระวังในมุมของตัวคำพูดค่ะ ในวันที่ 4 พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน เป็นภพการเงินของเจ้าชะตา ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว จะให้ผลในเรื่องราวของเรือนชะตาของตัวท่าน และยังเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริค่ะ อิทธิพลของตัวดาวศุกร์โคจรเข้าไปร่วมกับตัวดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกัน ส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีทั้งเรื่องราวในด้านดี การแสวงหาโชคโอกาสในมุมของตัวการเงินจะมีเกิดขึ้น บางท่านก็อาจจะได้โชคลาภในมุมของตัวการเงินที่ได้มาจากความเสน่หา หรือได้จากเพศตรงข้าม หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์ได้ จะเสียทรัพย์ให้กับใครได้บ้าง เสียทรัพย์ให้กับคู่ครองคนรัก หรือเพศตรงข้าม หรือบริวารลูกน้องค่ะ ดาวศุกร์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีมิถุนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 29 พฤษภาคมค่ะ ในวันที่ 6 วันที่ 7 พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะมีโชคค่ะ จากการเดินทาง จากการเข้าสังคม โชคลาภจากการติดต่อการสื่อสารการเจรจาจะมีเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะจากคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้ามค่ะ มักจะเป็นคนที่นำพาโชคมาให้กับเจ้าชะตา ในวันที่ 6 พฤษภาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีเมษ เป็นภพวินาศนะของเจ้าชะตา ดาวพุธจะโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสและตัวพระราหู เมื่อดาวพุธโคจรอยู่ในตำแหน่งของความเป็นภพวินาศนี้ เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังค่ะ เหตุแห่งการเสียทรัพย์นะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ การเสียทรัพย์มักจะเกิดขึ้นจากบริวารลูกน้องหรือคนที่อ่อนวัยค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาท่านใดที่มีเกณฑ์ของการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ หรือจะประกอบธุรกิจนะคะหรือการใช้เงินในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยต้องวางแผนนะคะ หรือคิดทบทวนนะคะสิ่งต่างๆให้ดีค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีดาวหลายดวงโคจรอยู่ในเรือนของความเป็นวินาศ ซึ่งเป็นเรือนที่ไม่สนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ระมัดระวังในมุมของตัวเอกสาร การเซ็นสัญญานะคะหรือการออกคำสั่งจากบริวารลูกน้องของตัวเรานี่แหละ เป็นช่วงที่บริวารอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาให้กับเจ้าชะตา และมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์ด้วย ในวันที่ 8 วันที่ 9 พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาอาจจะได้รับข่าวคราวของเพื่อนที่อยู่แดนไกลนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ การติดต่อการสื่อสารการเจรจาในช่วงระยะเวลานี้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของตัวการงานนะคะ ให้ติดต่อนะคะการงานกับผู้ใหญ่นะคะ หรือคนที่มีวัยวุฒินะคะนะ หรือคนที่มีความ เป็นผู้ใหญ่เนี่ยมักจะให้ผลดีนะเราจะไปติดต่อขอความช่วยเหลือในมุมของตัวการงานการเงิน หรือขอความช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ คนผิวดำแดงมี เขาเรียกว่าสถานภาพค่อนข้างจะภูมิฐานนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะให้ผลดีกว่า คนผิวดำแดงนะ จะเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ในวันที่ 10 วันที่ 11 12 พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ การเข้าสังคมการไปติดต่อขอความช่วยเหลือนะคะ โดยเฉพาะในมุมของตัวการเงิน ถ้าไปขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีเรื่องราวของตัวปากเสียงก่อน หรือมีเรื่องราวของประเด็นข้อถกเถียงก่อนนะ แต่ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน โดยเฉพาะการเงิน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ การเป็นผู้น้อย การไปในลักษณะของความอ่อนน้อมถ่อมตนเจ้าชะตาจะได้รับการเอ็นดูอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงระยะเวลาของ 3 วันนี้เรียกว่าผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือในมุมของตัวการเงินกับดวงชะตาของตัวท่าน ในวันที่ 10 พฤษภาคมค่ะ ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ เป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา ส่งผลในมุมของตัวการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ การเข้าไปติดต่อเจรจานะ ในมุมของตัวการงานหรือการเงินต่างๆ มักจะให้ผลดี ช่วงที่นะคะ ดาวอังคารจะมาให้ผลในมุมของตัวคู่ครองด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์คู่ครองของตัวท่านนะคะ จะมีเกณฑ์เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนนะ ใครที่เป็นคนโสดในช่วงระยะเวลานี้นะหมั่นเข้าสังคมนะคะ อย่าอยู่บ้านนะคะ ออกไปร้านกาแฟออกไปนัดพบปะสังสรรค์ท่านมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจนะคะ จากการเข้าสังคม จากการติดต่อหรือการสื่อสารด้วย นะคะ ในดาวอังคารเนี่ยค่ะ เขาจะใช้ระยะเวลาสถิตอยู่ในราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมถึง 29 มิถุนายนนะ คนโสดในช่วงระยะเวลานี้ไม่ควรอยู่บ้านนะคะ ในวันที่ 13 14 พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการเรียกว่าความวุ่นวายนะคะ ที่อาจจะเป็นในมุมของตัวการงานนะ อาจจะเจอโจทย์งานยาก เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายงานให้กับเจ้าชะตา บางครั้งก็อาจจะมีความเครียดความกดดัน รู้สึกผู้ใหญ่ไม่ค่อยเอ็นดู ผู้ใหญ่มักจะเพ่งเล็ง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราอดทนทำนะคะ ทำอย่างตั้งใจ ยังไงผู้ใหญ่ก็ต้องเห็นผลงาน แล้วก็เรียกว่าเห็นศักยภาพของตัวท่าน โดยเฉพาะ 2 วันนี้ให้ระมัดระวังเหตุทะเลาะวิวาทหรือปากเสียงที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่นะคะ ใจเย็นๆค่ะ ในวันที่ 15-16 พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา แต่อาจจะเป็นโชคลาภที่มาในลักษณะของเขาเรียกว่าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือโชคลาภที่ได้มาก็มักจะได้จากผู้ใหญ่คนผิวขาว หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผย บางท่านก็อาจจะได้โชคลาภจากสมณชีพราหมณ์ก็ได้ หรือบางท่านก็อาจจะได้ตัวเลขนะคะ จากเขาเรียกว่า ผู้ใหญ่นะคะหรือสมณชีพราหมณ์นะ กลุ่มคนเหล่านี้บางครั้งเขาอาจจะนำพาโชคมาให้กับตัวท่าน ใครอยากจะลองเสี่ยงโชคก็ลองดูตามทิศทางนี้นะคะ ในวันที่ 15 พฤษภาคมค่ะ ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภนะ ทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่าน ในหลักของโหราศาสตร์เขาบอกว่าเมื่ออาทิตย์โคจรเข้ามาทับอาทิตย์ในดวงชะตาหรือทับลัคนาให้ระมัดระวังค่ะ ความใจร้อนนะคะ ความมุทะลุนะ จะมีเกิดขึ้น ประกอบกับดาวอาทิตย์ก็มีกำลังโคจรร่วมกับตัวดาวมฤตยูทำให้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะ เมื่อตัดสินใจอะไรลงไปแล้วเนี่ยก็มักที่จะเขาเรียกว่าตั้งใจนะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆนะ บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องราวของความร้อนใจนะคะ อาทิตย์เข้ามามันส่งผลแน่นอนนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกความใจร้อนอย่าวู่วามทำอะไรโดยมีสติบางครั้งมันก็ทำให้เราก้าวข้ามปัญหานะสิ่งต่างๆไปได้ค่ะ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาใช้เวลาอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นพันธุในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับคนในครอบครัวด้วย ในวันที่ 17-18 พฤษภาคมในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังค่ะ การเดินทางการเข้าสังคม การติดต่อการสื่อสารการเจรจานะคะ การใช้จ่ายเงินอาจจะมีภาระนะคะ ค่าใช้จ่ายหรือภาระหนี้สินที่มันเพิ่มมากขึ้น เป็นช่วงกระแสการเงินที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลค่ะ เจ้าชะตาก็อาจจะมีโชคลาภนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ จากการเข้าสังคมนะคะ ก็พอที่จะเขาเรียกว่าเขาเรียกเจ้ากันไปนะ เรามีรายจ่ายแต่เราก็มีโชคลาภเข้ามาค่ะ ในวันที่ 19-20 พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เกณฑ์ในด้านดีของเจ้าชะตาก็คือเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะคะ ของขวัญของกำนัลหรือลาภปาก ซึ่งจะได้จากคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามหรือมิตรสหายใหม่ค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ ในวันที่ 19 พฤษภาคม พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์นะเป็นภพพันธุของเจ้าชะตา ใครที่มีญาติผู้ใหญ่ที่มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาจะได้รับอิทธิพลของตัวพระเกศซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ความเชื่อหรือศาสตร์ลี้ลับนะจะเข้ามาค้ำจุนในดวงชะตาของผู้ใหญ่คนในครอบครัว หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เขาเรียกเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลนะคะที่จะเข้ามาเสริมดวงชะตานะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการทำบุญนะคะที่อยู่ที่อาศัยนะก็เรียกว่าพระเกศก็จะมาให้ผลในด้านดีกับดวงชะตาของตัวท่านด้วยค่ะ ในวันที่ 21 22 23 พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้ทิศทางกระแสการเงินของเจ้าชะตาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะมีโชคลาภจากการสื่อสาร โชคลาภจากการค้าขาย โชคลาภจากการติดต่อนะคะ บางท่านก็มีโชคลาภจากคู่ครองคนรัก แต่เมื่อมีโชคลาภแล้วนะคะเขาเรียกว่าเจ้าชะตาเองก็มีรายจ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ ได้เงินมาก็มีเหตุให้จับจ่ายออกไป แต่ก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะคะ เพราะว่ามันเป็นรายจ่ายที่อาจจะหมดไปกับการลงทุนก็ได้ หรือเป็นรายจ่ายที่หมดกับธุรกิจการงานก็ได้ มันเป็นลักษณะของเงินต่อเงินค่ะ ในวันที่ 24 25 พฤษภาคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ทิศทางกระแสการเงินของเจ้าชะตาก็ยังอยู่ในจังหวะที่ดีค่ะ ทิศทางกระแสการเงินก็อยู่ในจังหวะที่ดี เจ้าชะตามักที่จะเป็นคนเนื้อหอมค่ะ บางครั้งก็อาจจะถูกรบกวนจากเพื่อนสนิทคนใกล้ชิด อาจจะมาหยิบยืมเงินหรือขอความช่วยเหลือในมุมของตัวการเงิน แต่แนะนำว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ มีโอกาสที่จะกลายเป็นหนี้สูญจะทำให้เสียความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเพื่อนได้ค่ะ ในวันที่ 26 27 28 พฤษภาคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ การเข้าสังคม หรือบางท่านก็อาจจะได้รับคำแนะนำชักชวนจากเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ของการเข้าไปขอพรหรือไหว้พระนะคะทำบุญในเรื่องราวเกี่ยวกับเสริมดวงชะตาให้ตัวท่าน แล้วก็เจ้าชะตาเองก็มักที่จะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคลาภจากศาสตร์ลี้ลับก็มีเกิดขึ้นด้วย ในวันที่ 29 30 พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตานะคะจะมีเกณฑ์ของการเดินทางการเข้าสังคม การอยู่แวดล้อมกับบุตรบริวารหรือคนที่อ่อนวัยกว่านะบางครั้งก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลด้วย การเดินทางในช่วงระยะเวลาของ2วันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ การไปทำงานต่างถิ่นต่างที่หรือเดินทางไปกับบริวารลูกน้องต้องระมัดระวังค่ะ อาจจะมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์ได้ ในวันที่ 31 พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหานะคะหรือเรื่องราวของเหตุทะเลาะวิวาทหรือปากเสียงที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างตัวท่านกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะเพื่อนเก่านะคะ คนผิวขาวในช่วงนี้เวลานี้ให้ระมัดระวังในมุมของตัวคำพูดค่ะอาจจะส่งผลถึงความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเพื่อนเก่าได้ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ